โมมากิน ชาแนล
ตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตำบลวัดไซเหนือค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์วันนี้จะมาถ่ายร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเด็ดร้านหนึ่งนะคะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือราชครูหม้อไฟนะคะที่เสิร์ฟกันมาเป็นแบบหม้อไฟใหญ่ๆเลยนะคะอาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ทางร้านมีที่จอดรถอยู่ด้านหลังด้วยนะคะ นี่ที่นั่ง โอ้ มีหลากหลายเลย มีทั้งเนื้อทั้งหมูเลยเหรอคะ อ๋อ เนื้อไม่มี ใช้ถ่านจริงๆเลยเป็นหม้อไฟ เห็นร้านทั่วๆไปเขาใส่อะไรนะแอลกอฮอล์ ร้านนี้เป็นไฟเลยนะคะ เป็นเตาถ่านเลยอะค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ ที่ใส่บรรดา วัตถุดิบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมู เป็นไก่ เป็นลูกชิ้นค่ะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ สวยงามมากๆเลย โอ้โห ขอดูเลยนะจ๊ะ เสิร์ฟกันแบบนี้เลยนะคะ อุ้ย หม้อไฟแบบนี้เท่าไหร่จ๊ะ
เส้นกันเล็ก 79ค่ะหม้อเล็ก
อ๋อ หม้อเล็ก 79 บาท นี่คือหม้อเล็กแล้ว <laughs> โอ้อันนี้เหมือนเย็นตาโฟเลย
เป็นเย็นตาโฟหม้อไฟ
อ๋อ มีทั้งซอสเย็นตาโฟ แล้วก็มีเป็นน้ำตกนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ โอ้ น้ำซุปเขาเต็มหม้อเลยนะจ๊ะ น่ากินมากๆเลย
เล็ก50แต่ใหญ่โฟ
ร้านนี้เปิดทุกวันไหมคะ
หยุดวันที่ 1 กับ 16ค่ะ
หยุดวันที่1กับ16
แล้วก็ถ้าตรงเสาร์อาทิตย์เลื่อนไปหยุดวันจันทร์
อ๋อ ถ้าตรง
ก็คือเสาร์อาทิตย์ไม่หยุด
อ๋อ ค่ะ
คือถ้าไม่มีเหตุไปไหนจริงๆอะไรเงี้ยนะคะ จะไม่หยุดเสาร์อาทิตย์เพราะว่าลูกค้าค่อนข้าง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
9 โมงค่ะ
9 โมงเช้าถึง
4 โมงเย็น
4 โมงเย็นนะคะ ก็เพื่อนๆมาอุดหนุนได้นะคะ ค่ะ เดือดปุดๆเลย ค่ะ เราไปดูแม่ค้าทำนะคะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ
อันนี้เหรอ ชื่อพี่เหรอ
ค่ะ
ชื่อแอมค่ะ
คุณแอมนะคะ เป็นเจ้าของร้านนี้เนาะ คุณแอมเป็นเจ้าของร้านนี้นะ อันนี้เป็นต้มยำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เขาใส่เครื่องเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะไปตักน้ำซุปนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห น่ารับประทานมากๆเลย อันนี้อยู่ที่ 79เหรอคะ
79เหมือนกัน
โอ้โห แค่สั่งหม้อไฟไปก็คือคุ้มแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้โห นี่นะคะ เส้นรวมค่ะเพื่อนๆ จานละ 50 บาทนะคะ มีทั้งหมด 7 เส้น มีขาวเส้นใหญ่ บะหมี่เหลือง บะหมี่หยก เส้นเล็ก มาม่า แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ค่ะ เส้นหมี่ขาว
อ่า
แต่เหมือนคลุกอะไรถึงได้เป็นสีแบบนี้
เขาไปลวกมีเครื่องมีน้ำสีน้ำเขา
อ๋อ
ผสมไว้ ให้มันออกสีให้ออกสีน้ำตาลหน่อย
อ๋อ ค่ะ นี่นะคะวุ้นเส้
แล้วเส้นจะขาว
น เส้นใหญ่ กระเทียมต้องเจียวเองแน่ๆเลยแอบเห็นอันนี้เป็นกระเทียมที่เจียวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ โอ้โห น้ำซุปปรุงได้แบบ ค่ะ หมูกิ้งกิ้งนี่หมูอะไรคะ
กากหมูค่ะพี่
อ๋อ เอาอันนี้เลยค่ะ เซต3นะคะ ได้ค่ะ
แล้วก็จะ
อ๋อ ก็จะใส่
ประมาณนะ
เส้นทั้งหมด7เส้นไปนะคะ
แล้วก็จัดดูให้มันสวยงามหน่อย
ค่ะ จัดให้สวยงาม ดูความเหมาะสมนะคะ เส้นใหญ่ลงไปแล้วจ้า นี่บะหมี่เหลืองนะคะ ใส่ลงไปแล้ว ต่อไป เส้นเล็ก
มาม่า
มาม่า มาม่า อ๋อ ขอโทษทีค่ะ
แล้ววุ้นเส้น
<laughs> วุ้นเส้นมาค่ะ ให้กันแบบหนึ่งขยุ่มขยุ่มเลยนะคะ อันนี้เป็นหมี่ขาว
ค่ะ ไม่หรอกจานอาจารย์ร้านนี้เขาจะชั่งเอาก็เส้นประมาณครึ่งกิโลอะค่ะ
อ๋อเส้นประมาณครึ่งกิโลนะคะอ๋อคือว่าเราขยุ่ม
ใช่ รวม ใช่
เสร็จแล้วต้องชั่งด้วยนะจ๊ะ
ช่างถ้า เรามาแรกๆเราก็ต้องชั่งไง
อ๋อ
พอเราจับเลยมันก็ไม่ได้เพราะบางทีเส้นมันเยอะเกินไปมันก็ลูกค้าก็กินไม่หมด
ค่ะ
เนี่ยจะจานนี้ประมาณครึ่งโลเส้นก็ประมาณครึ่งโลรวมกัน
จะ นี่
ประมาณครึ่งกิโล
เสร็จแล้วนะคะประมาณครึ่งกิโลนะคะนี่เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้ถึงโต๊ะโมแล้วนะจ๊ะสั่งเป็นเซต3ค่ะ
เป็นหม้อเล็กไม่เครื่องในนะ
ค่ะหม้อเล็กไม่เครื่องในเขาก็จะใส่เครื่องนะคะ นี่ใส่มาแล้ว อันนี้เป็น
ไม่เครื่องในเนาะ
ไม่เครื่องในค่ะก็จะใส่ตามนี้นะคะมาแล้วเสร็จแล้ว
แล้วก็เป็นหม้อเย็นตาโฟ
แล้วก็ หม้อเย็นตาโฟค่ะ
เป็นหม้อเย็นตาโฟ
หม้อเย็นตาโฟนี้เขาเซตไว้แล้วนะจ๊ะนี่ ค่ะ ต่อไปเขาก็จะใส่ถ่านนะคะ ร้านนี้คือแบบถ่านนี่คือมันร้อนร้อนดีมากเลยนะคะแล้วก็ร้อนระอุแล้วก็ทำให้แบบก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีความ มันไม่เย็นง่ายอะค่ะ นี่นะคะเขามีที่กันด้วยนะคะ โอ้โหมาแล้วจ้ามาแล้วจ้านี่
ของพี่เขามีอะไรอีกอย่างขาไก่บดเลือดใช่ไหม
อันนี้เป็นเซต3หมดเลยนะเนี่ยมีขาไก่มีอะไรนะคะเนี่ย
อันนี้เป็นเซต
มีเยอะเลยนะจ๊ะ
มีหม้อ เย็นตาโฟกับหม้อน้ำตกเนาะ
นี่ค่ะเย็นตาโฟเขาก็กำลังจะใส่เครื่องไปนะจ๊ะ นี่น้ำตก โอเค โอ้โห น่าทานมากๆเลย
เริ่มของ
ร้านนี้ทำไวมากเลยนะคะ ต่อไปเย็นตาโฟ เขาก็จะหยิบซอสเย็นตาโฟอันนี้เป็นเย็นตาโฟยำซีด เหมือนกับว่าเขาจะใส่ถั่วลงไปด้วยใช่ไหมคะ นี่จ้าใส่ไปแล้วนะจ้าถั่วจ้า ใส่เครื่องลงไปนะคะ ใส่แล้วนี่เขาก็จะใส่น้ำนะจ๊ะ
อันนี้เป็นเย็นตาโฟยำซีดเนาะ
ค่ะโอ้โห
อันนี้เดี๋ยวมีเกี๊ยวไปให้อีกจานหนึ่งนะคะ
อ๋อมีเกี๊ยวให้จานหนึ่ง
เกี๊ยวจะแยกไปให้
น่ากินมากๆเลยค่ะนี่โอ้โห สีแดงร้อนแรงนะคะเป็นอันเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะจะสอบถามว่าที่มาที่ไปของร้านเป็นยังไงบ้างคะ
เมื่อสักประมาณ10 ปีแล้วนะฮะก็ทำเป็นร้านเล็กๆเป็นเพิงหมาแหงนธรรมดานะฮะแต่มีอยู่คนหนึ่งที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวขายเมื่อสมัยรัชกาลที่5 เขาทำงานเป็นราชครูอยู่ในวังของรัชกาลที่5นะแล้วเขาก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกมาจากเป็นราชครูมาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
ก็เขาก็เลยเอาชื่อของเขานั่นแหละมาทำเป็นชื่อร้านเรา
อ๋อค่ะ
แล้วก็ได้สูตรเป็นเครื่องสมุนไพรบางอย่าง มาด้วยเพราะว่าบางอย่างหาไม่ได้แล้วในยุคนี้
อื
ก็เลยต้องมาดัดแปลงเอาบ้างก็ได้ส่วนของเขามาผสมด้วยอะไรเงี้ย
ม ค่ะโอเค
ก็เลยทำให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวก็มีความหอมเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณนะครับโอกาสหน้า
ค่ะอันนี้เป็นหมูรวมนะคะแต่ว่าไม่ได้เอาเครื่องใน ดูดีน่ากินมาก ร้อนๆเลยค่ะเพื่อนๆลองชิมก่อนนะ ชิมน้ำก่อน หอมเลยค่ะหอมเป็นเครื่องเทศของเขาเลยอะ่ะแล้วก็ แซ่บมีความนัวนะคะเค็มนิดนึงหวานนิดนึงแล้วก็เผ็ดนะคะเขาใส่พริกมาแล้ว เดี๋ยวลองมาชิมหมูกันนะคะ อุ๊ยอร่อยอ่ะ แบบไม่ต้องปรุงเลย เป็นหน่อยเป็นหน่อย เส้นไม่ต้องเจ็บเส้นเนี่ยเอาเส้นมาบีก่อนนะคะ อืม อุ๊ยหมูนุ่มมากแล้วก็หมูมีรสชาตินะคะ หวานหวานหอมหอมอุ๊ยหมูอร่อย กินรวมกันเลย นี่ค่ะ อืม อร่อยเดี๋ยว ได้ยินเสียงปะ เดือดตลอดเวลานะคะที่นี่เขาใช้เตาถ่านด้วยนะ ชอบน้ำซุปมากเลยอร่อย ร้อน เด็ดค่ะแต่โมขอเป็นแมงกะพรุนแล้วกันอุ้ยมีเลือดให้ด้วยก้อนเบ้อเร่อเลย นี่ นะคะ เป็น หม้อไฟ เย็นตาโฟยำซีด ขอชิมแค่นี้ก่อนนะ อร่อยมาก หอมน้ำเย็นตาโฟค่ะแล้วก็มีความหวานเปรี้ยวนิดนึงนะคะ แล้วก็ร้อนมันหอมอะค่ะมันหอมมากๆเลยกินกับ แมงกะพรุนนะคะ มีสะดุ้ง มาต้องจัดเย็นตาโฟอร่อยมากเย็นตาโฟยำซีด เลือกเป็นหมี่หยกค่ะ กินกับเส้นน้ำแล้วก็เนื้อพร้อมๆกันเลยนะคะ กินอาหารร้อนๆนี่คืออร่อยจริงๆเลยนะคะ เอาเส้นหมี่ขาวค่ะเลือกเป็นเส้นหมี่ขาวแล้วกัน นี่ น่ารับประทานมากๆเลย โมไม่ปรุงแล้วคืออร่อยแล้วค่ะแบบนี้อร่อยแล้ว ใส่เกี๊ยวนิดนึงนะคะเกี๊ยวความจริงเขาให้มากับเย็นตาโฟแต่ว่าเรากินด้วยชอบเกี๊ยว เซต3โคตรคุ้มเลยอ่ะ มีเอ็นของเขานะคะเอ็นหมู กรุบเลยอ่ะ เกือบไม่พอเกี๊ยวต่อ ใส่ผักบุ้ง แมงกะพรุนหมดแล้วเหรอ นี่ค่ะ ใส่ลงไป อร่อยมาก เหมือนได้กินต้มยำผสมกับเย็นตาโฟนี่ค่ะโมชอบกินเลือด ขอน้ำนิดนึงร้อนมากเลยร้านเนี้ยน้ำร้อน อ๋อควันขึ้นเลยเห็นไหมเพื่อนๆ คน ว้าว อร่อย เส้นเขาลวกมาได้นุ่มพอดีเลยนะคะ นี่ ปลาหมึกกรอบอร่อย เกี๊ยวหน่อยค่ะ ชิมเกี๊ยวไปด้วย ลิ้นมันเนี่ยเนาะ
ใช่เนื้อ
มันจะเป็นลิ้นเลยอ่ะ เป็นไง
นี้นะครับ เราจะเอามาย่างไฟก่อน
<laughs> เพื่ออะไรคะคุณแม็ก
ไม่รู้ทำ
<laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้โมขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ